ไม่ได้เลยปะ
มึงหมุนทำไมอ่ะ
หล่อ
โอ้ย
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เข้ามา
ได้เลย
โอเคมาสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับพวกเราในช่องSiiWARUแบบนี้วันนี้ก็ต้องมาแบบรวมตัวเพราะว่าจะ react เพลงจิกจีนของ TREASURE นั่นเองตื่นเต้นทุกคนน่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นแล้ว
ด้วยความแบบว่าที่น้องอ่ะไม่ได้ come นานใช่ปะก็คือแบบปีหนึ่งจริงๆคือเกินปีจริงๆด้วยความที่แบบน้องไม่ได้ come นานแล้วเนี่ยคือเป็นคำที่แบบคำจริงๆคำแบบคำเพลงจริงๆคำที่แบบเป็นเพลงจริงๆไม่ใช่เป็นคอนเทนต์แบบ YouTube หรือว่าเป็นเว็บดราม่าอะไรแบบนี้ก็เลยแบบมีความตื่นเต้นแล้วนอกจากนั้นก็คือแบบเรารู้สึกว่าแบบปีหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่าอยู่กับน้องตลอดแล้วก็ความคลั่งรักมันแบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าน้องไม่ได้หายไปหรอกจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าวันนี้งั้นรีบไปดูก่อนดีกันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
กว่าจะได้รวมตัวทุกคนต้องพร้อมนานแล้วแต่ว่าเพลงอ่ะใน MV ใช่ป่ะ3นาที9วิก็คือเหมือนเพลงปกติน่าจะไม่ได้เพิ่มท่อนอะไรแปลกใหม่มาแหละรู้สึกแบบนั้นเริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย
อุ้ยใครอะ
อุ้ยหมูหรือเปล่า
มูหรือเปล่า
โอ้ย
พี่เดวิด comeback ป่ะ
เขาหายไปนานเหมือนกันนะพี่เดวิดอะ
พี่เดวิดเขาหายไปเลยนะแบบเป็นปีนะ
อ๋อ อุ้ย ขับรถ
ดูโตขึ้นนะ
หล่อเนาะ
อุ้ยหล่อมากเลยผมเนี้ย
รอบนี้มาแบบหล่อมากอ่ะ
จริง
โอ้ยมึงเสียงเย็นอ่ะ
โอ้ย
ต้องเสียงจองอูเนาะ
จริง เอา
เอาละ
เอาละ
มึง
ขอใหม่ได้ไหม
แล้วฟิวไปแล้วไง
ไม่ได้แล้วค่ะ
ลืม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 
ลืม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 
ไม่ตัดใส่หมดเลย ความโป๊อ่ะ
ตัดให้หมด
เริ่มใหม่เลย เริ่มตั้งแต่แรกเลยกูมาหวีดใหม่เลย ยังไม่เห็นจองอูเลย
โอ้ โหหล่อมาก
ซีเนี้ย ก็ต้องให้
โอ้โหก็ยังได้ซีนเปิดอยู่เลย
เดินไปทางไหนอะ
อุ้ย
อุ้ยหล่อจริง คือแบบ number one
พี่เดวิดกลับมาเนาะ
จริงอุ้ยขับรถขับจริงไหมรถอะ หล่อมาก
อืม
เบอร์ญี่ปุ่นนี่คือเหมือนกันหน้าตามาก
แต่พี่เขาผมสีเนี้ยคือแบบ
จริงได้มากเวอร์
ฉัน love ท่อนนี้แต่ฉันชอบแนวเพลงแบบนี้ที่มันแบบเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้ามันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเออ
จริง
ไม่ feel นี่เนาะตารางเฮเนาะ
อ๋อ
คล้าย
เยอะอะ
อุ้ย
ๆร่อนอาซาแบบ
อุ้ยอาซาคือดีเวอร์ ว้ายเจ้า อุ้ย
โอ้ยหล่อน beat หล่อน beat มันดีเนาะ
หล่อมาก อุ้ยเขาหล่ออ่ะ
หล่อมากเลย
หล่อมากเลยอะผมสีนั้นหล่อมากเลยหล่อโอ๊ยด้านนี้ต้องให้เขาเลย
จริง
ขนลุกนะ
เฮ้ย
อ๋อ คือซองผมนี้ก็คือไม่ได้เลยอ่ะหล่อมาก
มึงหมุนทำไมอ่ะ โอ้ยหล่ออ่ะ
โอ้ยหล่อมาก โอเค
โอ้ย โอ้ยแล้วต่อเย็มมาก
จริง
โอ้ยแล้ว
ดีเนาะ
center แต่ละรอบดีเนาะ
จริง อุ้ย ถ้าได้มาก
โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ไม่ไหวเลย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ลูกหนูแม่ลูก
หล่อนเห็นไหม
อ๋อหล่ออ่ะ
beat drop หล่อน beat drop
จริงบิดดรอป
โอ้ย เฮ้ย spy ยังมีชีวิตอยู่เปล่า โอเคเป็นห่วงเราอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
บีดีบีดีเลย
โอ้ย
แอบเห็น
โซโป อุ้ยมุมกล้องดี อุ้ยดิวมาก
หล่อนมันเลิศว่ะ
จริง
มัน feel ไอ้นี่เนาะ How you like that โอ้ยจะยังไม่อยู่ตรงนี้เลย
อุ้ย
โอ้ยจบการนะ
โอ้ยจะยังไม่อยู่ตรงนี้เลย
จบการอุ้ย
ไหนวะ
หายาดมว่ะ
เออ
จะยังไม่อยู่ตรงนี้เลยแต่ว่ามันดีนะ
ดี
มันดีมันดีไม่เนี่ย
ชอบชอบไอเนี้ยท่อน vocal อะ
เออ
ที่ยามร้องอ่ะเลิศ
ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกไปชอบแบบเพลง feel แบบเนี้ยมันแบบมัน dynamic ที่มันแบบขึ้นลงเออแล้วอยู่ดีก็แบบเอา
อืมมีขึ้นมีลง
beat drop เป็นมาชีขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเป็นเพลง
จริง
feel แบบเนี้ยหล่อน
ตอนแรกนึกว่าลำโพงดับ
อ่ะ อ๋อน้องเงียบไป
เออมันเงียบไปอ่ะ
น้องเงียบไป
เป็นช็อตที่เราตื่นเต้น
เออแต่ว่ามันดีแต่คือ เดี๋ยวก่อนเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน
ดีอ่ะ
เหนื่อยอยู่ แต่ว่ายังดูรู้สึกว่าดูไม่เต็มตาเพราะว่าตอนนี้เราดูจอเล็กแบบ
โอ้
จอไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวค่อยแบบไปเก็บ detail อีกแต่รู้สึกว่า
หลายๆรอบ
รอบนี้แบบโตขึ้นมากแบบ
จริง
ใช่
มาก
ไม่ใช่หนุ่มดอกไม้แล้ว
ๆ คือรอบที่แล้วอ่ะมันเป็น feel แบบ My Treasure ใช่ไหมล่าสุดก็คือ1ปีละ แล้วมันเป็น feel แบบอะไรมันก็เป็นความแบบสดใสอะแต่ว่าชอบจริงๆอะถ้าเพลง title อะชอบเป็นแนวแบบนี้มากกว่าถ้าเพลงที่แบบเป็นเพลง
อ่า
title ไปเลยรู้สึกว่าเป็น
อืม
feel ที่เหมือนแบบซาลาเฮที่ออกไปใช่ไหมแล้วช่วงซาลาเฮอะมันจะมี feel ที่แบบเพื่อนอะจะชอบมาบอกเพื่อนแบบด้อมอื่นอะไรเงี้ยจะมาบอกว่าแบบชอบเพลงแนวนี้อะไรแบบนี้ก็หวังว่าเพลงนี้จะแบบตีตลาดคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้
จริง
แต่แนวคือแบบเป็น YG จริงๆนะถ้า
รู้สึกว่ารอบนี้แบบ YG มากอ่ะแล้วรู้สึกว่า
คือแบบ ใช่
pattern ก็จะคล้ายๆแบบมีเบรกแดนข้างหลังเหมือน How You Like That เลยเป็นแบบรวมตัวเป็นแบบ
ทำมา ใช่
ตามรุ่นพี่เลยอ่ะรอบเนี้ย
ฉันดูแบบเหมือนบิ๊กแบง
ใช่ก็มันเป็นแบบ YG style จริง
เออเออก็ อะไร
แล้วก็เหมือน
มันแบบมันไอ้
เออ
ไอคอนด้วยจริงๆแล้วมันผสม
นี่คล้ายกัน
เออ
จริงอะ
นั่นแหละก็นั่นมันก็เป็น
จริง
ก็คือ YG
YG สไตล์
ตั้งแต่
เลย
YG สไตล์
teaser ออกรู้สึกว่ามันเป็นแบบ
ความ YG มา
YG จริงๆอ่ะรอบเนี้ย
จริง
เราก็รู้สึกว่า
คือขนาดแบบปล่อยถ้า teaser มาคือเรายังเขาเรียกว่าท่อนอะมันแบบติดหูอะ
ใช่มันติดหูจริงตั้งแต่
อืม
ทำมาเพื่อ mass ปะ
จินตอนนั้นเลย ก็สักทีเนาะ
อืม
จริงสักทีให้มันสักที
ให้มันสักทีเนาะจริงแล้วตัว MV ก็คือเหมือนเป็นธีมรถแข่งหมดเลยเนาะใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นธีมนั้นหมดเลยตั้งแต่แบบก็มีฉากแบบรถต่างๆก็อยู่ในอู่อะไรแบบเนี้ยเป็น
ใช่
feel นั้นแต่เขาก็เลือกสีมาสวยนะเขาคุมโทนดี
ขนาดท่าเต้นยังเป็นขับรถเลย
ใช่
เขายังขับรถเลยอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นแบบไม่ได้ขับเป็น drift เลยขนาดนี้แหละ
จิกจินแปลว่าอะไร
อะไร
จิกจินแปลว่าอะไร
แปลว่าแบบพุ่งตรง
หรือว่ารถแข่ง
แบบพุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ใช่ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาแบบพุ่งตรงไปด้านหน้าอ่ะอีกรอบหนึ่งขออีกรอบ
อ๋อ
เริ่มเหอะ
หนึ่งรอบสุดท้ายรอบนี้แบบเพื่อความสะใจอนุญาตให้แบบสะกิดได้แบบกอหน่อยเพราะว่า
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อยู่ข้างหลัง
เอ้ย
มันติดหูเนาะมันติดหูเนาะหล่อนเดี๋ยว
จริง
ติดหูอ่ะ
ฉันจะเริ่มกอเลยเดี๋ยวฉันจะเริ่มกอเลย
ก็ติดหูเลย
มันติดหูจริงหล่อนแล้วเปิดมาฉันชอบซีนนี้มากเลยนะ
ใหญ่มาก
เนี่ย
โอ้ยจีตานะเมื่อกี้
นี่กอเลย
แสบตา
ซีนนี้ตั้งแต่ใน teaser แล้วตั้งแต่ปล่อยมาเนาะ
หูหล่อ หูโตมาก
โตมากอายุเท่าไหร่แล้วนะ10กว่าเท่าไหร่
16
16รอบนี้พี่เดวิดกลับมา
จริงแต่แสนเท่อะเป็นหล่อเท่
หัว
โอ๊ย
อืม ไม่ได้เลยปะ
รออีกท่อนหนึ่ง
อยากดู อยากดู stage เลยอ่ะ
แต่พี่เตาผมเนี่ยคือดีจริงๆนะ
จริง
รู้จักจริงปะ
ไหนอะไร
รถนี่คือแบบแสนเท่อะ พี่ซอคือหล่ออะ ผมสีนี้คือหล่อนะ
เออตรงคิ้วอ่ะ
อ๋ออยากแบบ
คิ้วเหรอ
เขาเจาะคิ้วเหรอใช่ไหม
หรือเขาติดไอ้นี่เฉยๆหรือเปล่า
ไหม
อยากติดไมค์อะไรตรงนี้วะ
นี่ไงใช่ปะ
นี่ไงติดเออ
นี่นิดนึง
นี่เหมือนจอดจริงเลยหรือเปล่า
ไม่รู้จอดหรือว่าติดหรือเปล่า
หล่ออ่ะ รู้อย่างเดียวก็คือหล่อแค่นั้นแหละ
อ๋อแต่ชุดขาวก็ใช้ถ่ายโป๊นี่ใช่ปะ สักทีลุคนี้
เออ
โอ้ยฉันชอบตอนแบบเขาม้วนออกมาอย่าเพิ่งมาเบรกตอนนี้เนี่ย เท่เปล่าอย่าเพิ่งให้ดูก่อน เขาแบบ ดูการก้าวขาก่อนนะมันเท่จังวะ ดูนะ เนี่ย
มันแบบมันดูแล้วก็ค่อยๆ
อุ้ย
เออนางแบบนี้ของนาง
เออ
กระตุกขานิดนึง
อ่ะ เออใช่ป่ะมันมีอันนี้นะ รอบนี้มาขับรถจริงๆ
ชอบตรงเนี้ย
ที่ชิมกเลือก
จองอูโตมาก
โตโตจริง
อุ้ยดีมากค่ะเดียวดีมาก
อุ้ยขอโทษพี่ซอกเมื่อกี้ ท่านี้เนาะ
แบบหล่อมากแบบเท่มากอะ
โอ้ยดีอ่ะ
แล้วมันเข้ากับบีดเนาะ
จริง
จริง
มันแบบ
แล้วมันค่อยๆขึ้นอ่ะ
เออ หล่อนแล้วมุมกล้องอ่ะ
โอ้ย
ลูกท่อนนี้ผมแดงแล้วคือแบบเอาไปเลย
โอ้จัดทำเมื่อกี้อะทำเมื่อกี้
อ้าว
ไม่
ไกลไปเนาะ
แรปไลน์ก็คือแรปไลน์อ่ะ
มือโง่แลบไลน์แล้วแบบ
โอ้ย
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
ถ้ากระเถิบเข้ามา
ได้เลย
โอ้โหอันเนี้ย
จำไม่ได้เลยนะตอนแรกผมมาคือจำไม่ได้เลย
เออ
แบบเปลี่ยน
โอ้ยแต่ว่าฉันชอบท่อนที่ซ้อมมากเลยนะตอนที่แบบว่าการ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย การแบบลากคำอ่ะ
เออ
แล้วมาทำกับท่อนเชยองทำไมอ่ะ
เหมือนอันนี้หรอ อันนี้เหมือนลิซ่าอยู่นะ
แล้วมาทำกับท่อนอ๋อท่อนนี้ใช่ไหม
เห็นไหม ท่าลิซ่า จองอูเหรอคนที่เต้นเมื่อกี้
แต่ว่ามุมกล้องเมื่อกี้ก็ดีนะแต่ว่าไม่รู้หมุนทำไม
คือธีมสีฟ้า
โกรธอ่ะ หล่อมาก รอบนี้คือเปลี่ยนลุคว่าเปลี่ยนจริงๆอ่ะทุกคนเลยอ่ะ
จริงโตแบบโตมาก
เนี่ยเขามีเข้าเกียร์เนาะใช่ไหม
ใช่มันก่อนตอนขับรถไง
เขามีเข้าเกียร์ด้วยแล้วเขามีเหยียบด้วยนะ
ไม่เขาจับพวงมาลัยก่อนแม่
จับเข้าเกียร์แล้วก็
จับก่อนแบบแล้วก็
เออแล้วก็ก้าวมา
แล้วค่อยวิ่งเลย
ชอบที่มุมกล้องมันหันไปตามอ่ะ
เออแต่เดี๋ยวนี้เขาก็แบบไอ้นี่หมดเลยเนาะ
อ๋อ
มันดูแบบ in feel เนาะ
จริง
เข้าเกียร์ใหม่
กูอยากไปดูเบรกแดนแล้วกูไม่ได้ดูสักที
เขามีออกมาแล้วเหรอ
โอ้ยเบรก ตอนหลังไงแค่ตอนหลังก่อนเอาแค่นี้ก่อนโอ้ใจแล้วป่ะ แต่เพิ่ง ใจยองเปิดหน้าผากอ่ะ นี่ไงบีดดอกไปเลย
ไม่ให้หายเหนื่อยไงมันต้องมีท่อน
แต่เสียงอะ แต่เสียงคือต้องยอมจริงๆนะแบบมาชีเนี่ยจองอูเยดำอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
โอ้โหอันนี้คือแบบ
เต้นกันหนักอยู่นะ
จริง
อยากฉีกเสื้อ
เอาแม่
พอจองอูโชว์ตั้งแต่ boy เลย
จริง
เอ๊ะ เอ๊ะ
กองไปเลยล้านรอบ
beat มันดีว่ะ
โอ้บีดดีอ่ะ มุมกล้องตัวนี้คือดีมาก อุ้ยเนี่ยท่านี้ดีเนาะ แล้วถ้าขึ้น stage มันต้องใช้เวทีกว้างขนาดไหนอะ
อันนี้บิ๊กแบงเวอร์
อ๋อ
คนดูเยอะอ่ะ
แล้วแต่คนลองไม่เยอะแต่ว่ามาจบตรงกลาง ending ต้องเข้าแล้วแหละ
จริง
แต่ท่อนนี้พี่เสือต้องอยู่ตรงกลางจริง
อันนี้ก็แรปไลน์เลยเมื่อกี้
ตรงนี้
ๆเราต้องขอลาไปก่อนนะคะเรามาอย่างนี้
ของเงินเอาไปเลยจ้า รับไปเลยจ้า เราก็ดูกันไม่นานนะ เหมือนดูสองรอบอะดูอีกรอบก็ยังชอบอยู่ดีแล้วก็
จริง
น่าจะได้ไปดูอีก
หลายหลายรอบ
หลายๆรอบกับเพลงรอบนี้กับเพลงแบบนี้อย่างที่บอกว่ามันรู้สึกแบบ YG Style จริงๆอ่ะอันนี้เป็น
ใช่
YG Style จริงๆแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานน้องๆมากมาย
อยากดู stage แล้วอะ
อยากดู stage เหมือนกันน่าจะปังนี่ว่าจะปัง
เนาะ ดี
perform น่าจะปังมากอ่ะดูจากท่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่บีดอ่ะ เออมันแบบบีดมันแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะ
แล้ว beat มันดีมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น dynamic ต่างๆก็ถือว่าชอบสบายพูดหน่อยชอบไหม
ดี ดี
รอดนะกรีดกลัวแบบเผื่อน้องช็อกไงน้องเงียบ
อ๋อ
เรากลัวน้องช็อกแต่ว่าส่วนตัวเราก็ช็อกแต่ว่าไปดูอีกมันต้องดูอีกมันไม่พอแค่นี้มันไม่พอหรอกหนู
จริง
อย่าลืมไปแบบฟัง official ของน้องๆด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากซีรีส์การแกะบั้มการแบบ F ของต่างๆหลังจากนี้น่าจะแบบมาเรื่อยๆอาจจะแบบ ถ่ายคลิป unbox ไปเรื่อยไม่ได้รอแบบมาหลายๆคลิปเอ้ยไม่ได้มาแบบไม่ได้รอพัสดุมาแบบหลายๆบั้มแล้วแกะอาจจะแบบเพราะว่าสั่งไปหลายเว็บใช่ไหมก็จะแบบพอมาถึงก็แกะแกะแกะเลยอย่างนี้น่าจะเป็นซีรีส์เลยน่าจะเกินแบบ 3-4 ตอนนะครับทุกคนกับคลิป unbox ที่แบบคิดถึงเพราะว่าหายไป1ปีนะจ๊ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกัน ไปหวีดต่อดีกว่าไปแล้วบ๊ายบายจ้าวันนี้มากันแค่นี้ถือว่าเบาๆแหละ